สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวัตถุมงคลพระเครื่องเรื่องใกล้ตัว โดยพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เรามาศึกษาเรียนรู้ด้านวัตถุมงคลร่วมกันครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 464 ขอนำเสนอเหรียญหลวงพ่อเตี้ย หลังพระปิดตาวัดสามเอก จังหวัดสุพรรณบุรีครับ จากภาพที่ท่านเห็นครับเป็นลักษณะด้านหน้าเหรียญและหลังเหรียญของวัตถุมงคลชิ้นนี้ครับ เราไปดูรายละเอียดของวัตถุมงคลกันครับ จากด้านหน้าเหรียญนะครับ เป็นรูปครึ่งองค์ของหลวงพ่อเตี้ย หรือพระครูประหลัดฝุ่น อัตตธโมนะครับ โดยระบุข้อความว่ารุ่นแรกปลอดภัย ถัดมาครับเราพลิกเหรียญไปดูด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญจุดเด่นก็คือพระปิดตาหรือพระควัมบดี โดยมีข้อความระบุว่าราบผลภูลทวีโชคดีเจริญสุข ออกที่วัดสามเอกอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ในปี 2533 ที่มาของข้อมูลครับจากหนังสือ 100 วัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทย เดี๋ยวเราไปชมวัตถุมงคลของจริงกันครับ นี่คือวัตถุมงคลตัวจริงนะครับที่อยู่ในสไลด์นะครับ เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ถัดมามาดูด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นพระปิดตานะครับ ดังที่ได้นำเสนอไปครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อเตี้ยหลังพระปิดตานะครับ วัดสามเอก จังหวัดสุพรรณบุรีออกในปี 2533 พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ